สวัสดีครับ มาแล้วครับ กระดิ่งมาแล
สวัสดี้ค่ะกลิ้ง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 
วกิ้งกังกิ้งกัง กรุงกริงอ่านะครับ ช่อง YouTube หมอปลายพรายกระซิบครับภาษาไทยง่ายๆ
<laughs> อืม จ้า
ชอบกดไลค์อ่าถูกใจคอมเมนต์มา
อืม
อยากรู้อะไรถามตอบครับ
อ่า
วันนี้ง่าย ๆ เลย
จ้า
กรรมของคนลวงโลก หรือว่าการสอนแบบผิดๆเนี่ย
อืม
จะส่งผลอย่างไร อย่าลืมว่าสอนเขาผิดปั๊บเขาไปทำผิดชีวิตเขาเปลี่ยน ไอ้พวกเนี้ยครับมันส่งผลอย่างไรครับอาจารย์ครับ
อ่า อืมเอ่อปายชวนคนไปสวดท่านยมเพื่อได้คะแนนเพิ่มขึ้นเยอะๆในชีวิตหลังความตาย
อ่า อืม อืมอืม อ่าอ่า
แล้วปายจะสอนทุกครั้งว่า
อ่า
เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันคือแค่เรากำลังขับรถอยู่
ครับ อืม อืม
แต่ที่ที่เราจะจอดเนี่ยก็คือชีวิตหลังความตายจะขึ้นสวรรค์หรือจะลงนรก
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ตรงนั้นคือระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดคือการใช้ชีวิตของเรา
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ทำอะไรที่แบบสอนผิด
อืมอืม อ่า
ลวงโลกแล้วมีการบอกต่อเยอะๆ
อืม น่า นี่ไง
มันถูกลบเพิ่มไปเรื่อยๆสมมติหนูบอกพี่ชาติผิด
อ่า ค่ะ
พี่ชาติส่งไปบอกอีกคนนึงผิดก็ติดลบติดลบติดลบยิ่งแชร์มากเท่าไหร่ยิ่งลบเพิ่มเท่านั้น
อ่าคุณ ลบยาวเลยอ่าอ่า
แต่ปัญหาก็คือว่าทำไมถึงยังไม่เห็นกันสักทีว่าคนเนี้ยมันได้รับผลอะไรสักอย่าง
อืม อ่าอ่า คุ อ๋อผิดนะ ผิดนะเธอสอนผิดอยู่
อ่า
คุณสอนผิดอยู่ เอออะไรเงี้ย
อืม ท่านยมจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
ท่านจะชอบขุดหลุม
โอ้ยยา
ขุดขุดหลุมหนึ่งชั้น
รอเหรอ
เดินตกปุ้ม
อ่า อ่า
คนปกติ
อ่า
ถ้ารักตัวเองเขาจะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากหลุม
อ่าอ่า
อ่าแต่พวกคนผิดปกติ
เออ เออ อ่า
ท่านขุดอีกก็จะตกลงอีกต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 กจนไม่สามารถมันจะกายขึ้นมาได้ท่านก็จะปล่อยให้ตกเสร็จแล้วก็ดินกบปุ้ง
อ่าอ่าอ่า ยังไม่รู้ อืม โอ้ทีเดียวขุดหลุม
ถึงเวลาก็เจอตอนสุดท้ายพอดี
ฝังเลย
ใช่ เราจะเห็นบทสุดท้ายของเขาเมื่อเวลาที่เขามีอายุเยอะ
อ่า อืม
หรือว่ามันเกิดเหตุจริงๆตุ้มเดียวแล้วจบ
อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะคือผลที่เขาได้
อืมชัดเจน
อืม
อย่าไปมองว่าผลมันจะเป็นอะไร แล้ว
อ่า
ระยะทางมันมาแน่ อาจจะช้าจะเร็ว
ใช่
แต่ถ้าเรารู้ว่าเขาสอนผิดหรือว่านำผิด
อืม
เราก็ถอยออกมา
ใช่
ถ้าเราบอกคนรอบข้างได้ก็บอกคิดอย่างนี้ก่อนอาจจะไม่ได้สามารถที่จะไปอย่างนั้นได้เลย
ถูกต้อง อืมใช่
อ่า มันกรรมใครกรรมมัน
อ่า ก็อย่างที่อย่างที่ไปเจอเนี่ยล่าสุดเนี่ย
อืม อ่า อ่า
คือทางทางมาเลเขาก็อยากปล่อยปลา
ครับ อ่า อ่า อ่า
แต่คือปายบอกเขาว่าให้ปล่อยปลาตามจำนวนที่คุณยายเขามีปัญหา
อืม อ่า อ่า
อ่า ตามจำนวนที่ป่วยหรืออะไรอย่างนี้เราก็บอกจำนวนไปให้
อ่าอ่า ครับ
แต่ทีนี้เขาก็พยายามที่จะแบบว่า ฉันเป็นกูรูอะ
อ่า
ฉันเป็นกูรูฉันก็เอาไปบอกชาวบ้านเขา
โอเคโอเค
ก็ไปไปสั่งปลามาสองหมื่นตัว
คุณพระ
สองหมื่นตัวแต่ปลาตัวแค่เนี้ย
อืมอืม
ปลาตัวแค่เนี้ย
ลูกปลา
ลูกออสอะ
ลูกออช
ลูก ลูกตัวนิดเดียวคือแบบเท่านิ้วก้อยอย่างเงี้ยค่ะสองหมื่นตัวไปปล่อยในแม่น้ำใหญ่มาก
อ่า ปลาวุ้น โอ้ว้าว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 
อ่าสรุปก็คือหลังดอกค่ะ
อ้าวอืม
อ่าแล้วก็คนอื่นก็มีปัญหากับเขาหมดเพราะว่า
อืมอืมอืม
เขาฆ่าปลา
อ่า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 
เออนึกออกไหมเพราะปลามันเล็กมาก
พอไปปล่อยแม่น้ำใหญ่ปลาตัวเล็กโดนตอดครับหนึ่งคือ
ใช่
โอ้สองหมื่นตัวไอ้ปลาตัวใหญ่มาแล้วอาหารชั้นเลิศของฉันอ่าเห็นภาพเลยอืม
อ่า ใช่ก็คือให้อาหารปลาไปเลยเอาชีวิตไปให้อาหารกับพวกชีวิตสัตว์ใหญ่
อืมอืม อืมอืม
กลายเป็นทำบาปเข้าไปอีกซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาไม่เข้าใจ
อืม อืม
เขาไปบอกคนอื่นๆต่อ
อืมน่ากลัวนะ
ว่าฉันทำดี
โอ้ยตายแล้วอืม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 
เธอต้องมาทำดีกับฉันอันเนี้ยคือมันผิด
อืมอืมอืม
ใช่มันก็ต้องได้รับผลกรรมต่อเนื่องกันไปซึ่งบางคนเขารู้เขาก็จะหยุด
อ่าอ่า
บางคนเขาไม่รู้เขาก็จะถลำต่อ
อ่า พอไปดูปั๊บพฤติกรรมหรืออะไรไม่ใช่ก็ต้องถอยแล้วเพราะว่าบางทีคือต้องสมน้ำสมเนื้อปลาปลาแต่ละไซส์มันไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
ในการปล่อยนะโอ้ชัดเจนมาก
อ่า ใช่คือปลาใหญ่เขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้ก็โอเคแต่ถ้าปลาตัวเล็กแบบเล็กน้อยเงี้ยมันไม่รอดอยู่แล้วเท่ากับเราฆ่าเขาก็ไม่ควร
อ่าอ่าอ่า เล็กๆเนี่ย ปลาใหญ่ก็กินซะเหมือนปล่อยไปเป็นอาหารของปลาใหญ่
ใช่ อ่า
โอ้ทำร้ายชีวิตคนสองหมื่นคน
ใช่เหมือนกับคนสอนสวดมนต์เงี้ย
อ่าอ่า
ให้สวดมนต์บทหนึ่งที่แบบดับไฟนรกได้อะไรอย่างเงี้ยดับไฟนรกคือมันใช่กิจของมนุษย์ไหมล่ะ
อ่า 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 ครับ อืมอืม
ใช่ไหม
อืมอืม
พระที่จะลงไปข้างล่างได้ก็มีแค่เจ้าแม่กวนอิมกับพระมาลัย
อืม อืมอืม
ซึ่งเจ้าแม่กวนอิมยังถูกไล่กลับสวรรค์เลยท่านยมยังไม่ให้ยุ่งกิจของนรกเลยสรุปคนที่ลงได้ก็จะมีแค่ตี้จ้างหวังภูศักดิ์กับพระมาลัยมีแค่สององค์นี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นมนุษย์ทั่วไปจะมาดับไฟนรกมันไม่ใช่
อืมอืม อืม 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 อืม
นะคะเพราะฉะนั้น
กิจใครหน้าที่ใครเขามีของเขาอยู่แล้วทำหน้าที่ใครหน้าที่มันให้ดีที่สุดอย่าไปก้าวก่ายเพราะเขาวางไว้หมดแล้วโอ้ชัดเจนมาก
ถูกต้อง อ่า ใช่ อืม ใช่เขาวางวางไว้แล้วว่าเราจะทำอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเราจะสวดมนต์จะ
ชัดเจนมากอืม อืม ครับ
ไหว้พระจุดธูปเนี่ยเช็คข้อมูลก่อนนะคะอย่าไปเชื่อเพียงอาจารย์หนึ่งคนให้เช็คอาจารย์หลายๆคน
อืม อืม อ่าอ่า อ่า ก็ดีเหมือนกันนะหรือว่าการพูดเรื่องราวของประวัติศาสตร์อ่ะต้องต้องต้องดูเรื่องประวัติศาสตร์ให้ชัดเจนก่อนก่อนที่จะพูดเพราะเมื่อไหร่ที่ประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนเพราะสิ่งที่คุณพูดหรือว่าอะไรอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ชัดเนี่ยเฮ้ยมันมันก็จะเหมือนบิดประวัติศาสตร์นะ
อืม ใช่ ใช่ เออ ก็อ่านสิ <laughs> แค่นั้นก็ได้
ต้องศึกษาเยอะๆต้องศึกษาเยอะๆเออคนที่จะเชื่อก็ต้องเชื่อเยอะอันนี้พูดถึงนะอาทิเช่นว่า
เออ ใช่ อืม อืม
เออเรื่องต่างๆเท่านี้โอ้วันนี้เรื่องราวของกรรมของคนลวงโลกอ่า
เออ ใช่ โดนหนักค่ะโดนหนักไม่ใช่แค่จะเป็นเปรตปากเท่ารูเข็ม
อืมอืมครับผม อืม อ่า
นะแต่ยังต้องตกกระทะทองแดงยังต้องกิน้ขี้กินเยี่ยวอะไรอีกเยอะแยะเลยอ่ะซึ่งแบบ
โอ ย คงร้อนตูดน่าดูเลยนะร้อนๆเนี่ยโอ้โหโม่นะอืม
เออ นึกถึงนึกถึงไอ้นั่นอ่ะเรากินหม้อไฟอ่ะ
ไอ้ยา
แล้วก็มีลูกชิ้นอ่ะแล้วลูกชิ้นมันปุ๊บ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 อย่างนั้นอ่ะแล้วถ้าเป็นหัวคนอ่ะอยู่ในหม้อกระทะอ่ะมันก็ไม่โอเคใช่ปะ
ไอ้ยา โอ้โหเดือดตุ๊บๆเลยโอ้ย จอดนะชัดเจนครับวันนี้นะครับวันนี้เรื่องวันนี้อาจจะหนักนิดนึงแต่ว่าหนักแบบการให้แง่คิด
อืม ใช่ อืม ใช่
ก่อนจะเชื่ออะไรเราพยายามศึกษาหน่อยยิ่งมันเป็นเรื่องอะไรที่มันลึกๆเนี่ยพยายามอ่านเยอะๆศึกษาเยอะแล้วค่อยเชื่อ
ใช่ อืม ค่ะ ใช่เพราะอย่างเทปที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ที่อาจารย์อดิเทพบอกว่าบางสกุลเป็นไม่ใช่อาจารย์อาจารย์บรรจบ
เนาะ อ่าอ่า อ่า อ่าท่านอาจารย์บรรจบ
ใช่ไหมคะบอกว่าบางสกุลเป็นพอบทสวด
อืม
ดันกลายเป็นสวดบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาร่างก็กลับมากองอยู่บนดินคือแบบฮะและนี่คือบังสุกุลเป็นเหรอ
อ่า อ่า อ่าอ่า คนไม่เข้าใจไง
มันก็ไม่เข้าใจใช่
อ่าชัดเจนนะครับอยากรู้เรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์มานี่คือช่อง
อืม
YouTube หมอปลายพรายกระซิบภาษาไทยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
กดให้ด้วย